สวัสดีค่ะ พบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงทุกต้นชั่วโมงนะคะ กับดิฉันปิยาลมมาตยาบุญค่ะ ตั้งแต่เริ่มเข้าวงการนะคะ ก็มีข่าวกับสาวๆทันทีเลยค่ะสำหรับหนุ่มพอสลันนั่นเองนะคะ ที่เรียกได้ว่าความหล่อนี้อยู่อันดับต้นๆเลยนะคะสำหรับข่าวล่าสุดนะคะ ที่บอกว่าน้อยใจผู้ใหญ่ทางช่องเพราะว่าไม่มีงานละครให้นั้นจริงๆแล้วเป็นยังไงเราไปฟังหนุ่มพอสกันเลยดีกว่าค่ะ
อืม
ก็ไม่ไม่ไม่ได้เชิงน้อยใจขนาดนั้นเนอะแต่ว่าแบบว่า คือละละครมันแบบว่าไม่เปิดสักทีอะไรอย่างงี้เราก็แบบว่าเราก็เป็นนักแสดงใหม่บางทีแบบว่า
อืม
เราก็อยากเหมือนเออเพิ่มประสบการณ์ตัวเองไปเรื่อยๆนะแต่ว่าบางทีพอมันหยุดปุ๊บแล้วก็ มันเหมือนเดี๋ยวมันสนิมขึ้นอะ <laughs> อยากถ่ายชอบถ่ายละครใช่
พอเราพูดไปอย่างเงี้ยกลัวผู้ใหญ่เรียกไปพูดคุยอะไรไหมครับเพราะว่า
ไม่ฮะไม่ไม่กลัวไม่กลัวอะไรก็คุยปกติฮะ
อืม
อืมได้ <laughs> ครับผม แต่รับงานอย่างงี้ก็ดีนะฮะ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้เคยรับรับอีเวนต์อย่างนี้นะเพราะว่ามีช่วงถ่ายละครเยอะๆก็ไม่ค่อยได้รับงานพอไม่มีละครปุ๊บเราก็รับงานได้เยอะอะไรเงี้ยครับผมอืม ก็มันก็คนละแบบนะฮะ <laughs> ละครมันก็เพิ่มประสบการณ์ตัวเองนะในเรื่องการการแสดงนะแต่ว่าอีเวนต์มันก็ชิลๆมาชิลๆเหมือนมาเจอเพื่อนๆอะไรอย่างงี้มากกว่าอืม
ใจเย็นๆนะคะ หนุ่มพอสทั้งหล่อทั้งเก่งแบบนี้เดี๋ยวงานก็เข้าตรึมค่ะ กลับมาพบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงได้ใหม่ในต้นชั่วโมงหน้า ดิฉันปิยาลมมาตยาบุญรายงานค่ะ